อะบอร์ดดีไซน์ว่าไปพี่
บอร์ด ดีเอส ไอ นะครับวันนี้ประชุมกันตั้งแต่ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีที่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับมีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานการประชุม
ที่จะเอาให้ได้เลยนะ
อ่าคณะกรรมการก็จะมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมเป็นรองประธาน
อันนี้ก็จะเอาให้ได้
มีนางพงศวาสนีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็มีกรรมการโดยตำแหน่งอ่ะก็จะมีพวกปลัดกระทรวงอ่าหลายกระทรวงอย่างเช่น
ซึ่งเป็นปลัด และจำชื่อไว้เลยนะถ้าเกิดเหตุเพศภัยอะไรก็ตามปลัดพวกนี้ต้องรับผิดชอบอ่า
อ่า เช่นปลัดกระทรวงการคลังปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงพาณิชย์แล้วก็อัยการสูงสุด
ค่ะ
มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาเจ้ากรมพระธรรมนูญทหารผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนายกสภาทนายความแล้วก็มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่คณะรัฐมนตรีแต่งตั้งอีกเก้ารายนะครับร่วมเป็นคณะกรรมการ
อืม
ในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิปรากฏว่า พันตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วง ด้านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการสอบสวนคดีอาญาและพลตำรวจโทสำราญนวลมา กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินแจ้งลาการประชุมครั้งที่แล้วก็ลาการประชุม
อืม
นะ โดยให้เหตุผลว่าติดราชการนะครับ แล้วก็ในบรรดาผู้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคดีพิเศษครั้งนี้นะครับสัดส่วนกรรมการโดยตำแหน่ง ก็จะมีมีคุณภูมิธรรมมามีคุณทวีมามีปลัดกระทรวงยุติธรรมมาด้วยตัวเอง แล้วก็ปลัดกระทรวงการคลังไม่มามอบให้ผู้ตรวจราชการมาคือนายอรรถพลอัฐวรเดช แล้วก็อธิบดีกรมการปกครอง มาเป็นผู้แทนของปลัดกระทรวงมหาดไทยคือนายชัยวัฒน์จุลศิลพงศ์ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ปลัดก็ไม่มา
อืม อ่า
ส่งผู้แทนมาเป็นที่ปรึกษาคือนายณรงค์งามสมมิตร อัยการสูงสุดก็ไม่มาส่งผู้แทนมานะนางเยาวลักษณ์นนทแก้วอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษ
อืม
แล้วก็ผบตรก็ไม่มานะครับส่งพลตำรวจโทอภิชาติสุริบุญญาผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีเข้าร่วมประชุมแทน แม้แต่คุณประกรณ์นิลประพันธ์น่ะเลขากรรมการกฤษฎีกาซึ่งคราวที่แล้วมาแล้วบอกว่าระวังจะไปแทรกแซงองค์กรอิสระนะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่มานะครับมอบหมายรองเลขาธิการกรรมการกฤษฎีกาคือนายนพดล เกรีเลิกนะ
อืม
ในขณะที่เจ้ากรมพระธรรมนูญทหารนะครับพลเอกพิสิทธิ์นพเมืองเข้าประชุมเอง และ ผู้ว่าแบงค์ชาติไม่มานะครับมอบนายจิรานุวัฒน์ธัญเจริญผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกฎหมาย นายกสภาทนายความนายวิเชียรชุบไทยสงฆ์มาเอง และพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมาประชุมเองนะครับกรรมการตำแหน่งเนี่ยมาสิบสองท่านนะครับและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิก็มีนาย เพชรชินบุตรกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์เข้าประชุมเองนางดวนตาตันโชกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าประชุมเองนายชาติพงศ์จีรพันธ์เข้าประชุมเองนะครับอันนี้ด้านกฎหมายแล้วก็นายจริตนายนรินทร์พงศ์จินาภักดิ์
อืม อืม
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายเข้าประชุมเอง แล้วก็มี นางทัชมัยกฤษสุดนะ ด้านกฎหมายเข้าประชุมเองพลตำรวจเอกสุทินทรัพย์พ่วง
ค่ะ
ไม่มานะครับ
ค่ะ
พลตำรวจพลตรีพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการปราบปรามผู้มีอิทธิพลเข้าร่วมประชุม
ค่ะ
พลตำรวจโทสำราญนวลมาไม่มาประชุมนะครับแล้วก็ นายประกรณ์ธนสุวรรณเกษมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ด้านการเงินการธนาคารเข้าร่วมประชุมกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาเจ็ดนะ ขาดสองนะฮะ
อืม
มาขาดไปสองนะครับที่ประชุมมีมติ ไม่รับเป็นคดีพิเศษ
อ่า
แต่ให้ดำเนินการตามความผิดมาตรา ยี่สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งตามบัญชีแนบท้ายของพรบสอบสวนคดีพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีอำนาจในการสอบสวนคดีฟอกเงินนะครับและบอร์ดมติบอร์ดของคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ยซึ่งมีหลักใจความสำคัญคือถ้าเป็นการรับคดียา คดีอาญาอื่นที่ไม่ใช่ความผิด ตามบัญชีแนบท้ายพรบสอบสวนคดีพิเศษซึ่งมีลักษณะเข้าข่ายเป็นคดีพิเศษตามมาตรายี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง
อืม
วงเล็บสองเช่นฐานอ้างยี่ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งรัฐหรือพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พวกนี้ต้องใช้มติสองในสามแต่ถ้านอกเหนือจากนี้ไม่ต้องใช้มติใช้แค่กึ่งหนึ่งก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มติเมื่อวานวันนี้ได้ไม่ครบสิบห้าเสียงนะครับมีคนลงมติแค่สิบเอ็ดเสียงก็
ค่ะ ที่มานะที่มาแล้วก็ที่ไม่มา
อ่าใช่ ที่ไม่มาก็ไม่นับ
ที่ไม่มาต้องน่าแปลกใจเพราะว่าไม่มาซ้ำไม่มาอีกแล้วอีกแล้วและอีกแล้วและอีกแล้วแปลว่าเขาอิกนอนะ
อ่า คือเขาเขาไม่รู้จะมาทำไมอ่ะ
แล้วแล้วเขาคนที่คนที่ไม่มาคนหนึ่งคือผบตรมอบหมายให้ตำรวจอีกคนหนึ่งก็ไม่มา
อ่า อ่า ไม่มาอืม
ได้รับมอบหมายแล้วไม่มา
อ่าแต่วันนี้วันนี้ตัวแทนมานะแต่มาก็
เออ
ก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไร
ใช่เพราะก็เป็นตัวแทนไงคือมาโดยตำแหน่งหน้าที
นะ เอ่อ และตำรวจอีกสอง่คนนะผู้ทรงคุณวุฒิไม่มาสองครั้งเบิ้ลเลย
เออไม่มาสองครั้งแล้วไม่ส่งใครมา
เออ อ่าคุณประกรณ์นิมประพันธ์ยังไม่มาเลยอ่ะ
คุณประกรณ์ไม่มาไม่มีใครอยากเข้าคุกทั้งหมดเนี้ยไปดูได้เลยนะจำหน้าคนที่อยู่ในห้องนี้ไว้ให้หมดเลยนะแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งมีเรื่องอะไรเกิดกับพวกคุณนะอย่าร้องขอความช่วยเหลือ
<laughs> นะ อืม
มีมี่เมื่อกี้ที่ซื้อไปไม่เห็นมีคนโอนครบเลยโอนไม่ครบเลยถ้าคนไหนไม่โอนเปลี่ยนคนใหม่นะ
ค่ะตอนนี้กำลังไล่เปลี่ยนคนค่ะตัดสิทธิ์คนเก่า
ฮะ
เขาเขารับเลขไปแล้วเขาไม่โอนนะคะหนูก็เลยบอกว่าตัดสิทธิ์
เออไม่โอนตัดสิทธิ์ไปเออเอาล่ะขอบคุณมากนะคะโอ้ให้เราคุณซันนี่จากออสเตรเลีย เอาละนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะสรุปแล้วคือ ผลออกมาคือไม่เป็นดังที่เจ้านายเอาอ้วนต้องการ
ต้องการใช่
ดังนั้นก็คือว่าคณะกรรมการ
นะ
ดี เอส ไอ คดีพิเศษนั้นไม่รับ
อืม
เป็นคดีพิเศษให้ดำเนินการตามกฎหมายตามกฎหมายปกติ
อ่าก็ไปไปทำเอาเรื่องฟอกเงินมาแต่ว่าพอทำเรื่องฟอกเงินเนี่ยเพราะมันเกี่ยวกับการเลือกตั้งไงตัวเองก็ต้องตั้งคดีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็
ค่ะ
ต้องส่งเรื่องไปที่กกตอยู่ดี
ค่ะ
นะ
กกตซึ่งก็จะเพิกเฉยอยู่ดี
อืม
ก็จะละเลยอยู่ดี
คือกกตเนี่ยถ้าไม่มีกระแสอะไรมากดดันอย่างเนี้ยกรณีแบบเนี้ยจวนตัวเนี่ย
กกตก็จะไม่ทำอะไร
เออจนกระทั่งว่าจวนตัวเขาจะประชุมเอาอำนาจตัวเองไปทำอยู่แล้วเนี่ย
อ่า ค่ะ
จึงเอากฎหมายไปให้เขาดูว่าเอ้ยอำนาจอยู่ที่ฉันนะ
ค่ะ
เออแกอย่าไปทำนะ
ต้องเอาไปแปะไว้หน้าบ้านไหมฮะว่ามีอำนาจ
เออต้องทำ อิงเจ็ตใหญ่ตัวใหญ่ๆเลยนะเออ
ใช่แต่ที่แน่ๆก็คือว่าวันนี้รัฐบาลหน้าแหกอ่ะ
อืม
คือพูดง่ายๆเลยถ้าเพถ้าพาดหัวเลยบอกว่าหน้าแหก คือรัฐบาลเนี่ยมุ่งมั่นเอาเป็นเอาตายที่จะใช้ไม้เนี้ยขู่เขา
อืม
ขู่สวสายสีน้ำเงินก็คือขู่ภูมิใจไทย
อืม
ว่าเองต้องสยบภายใต้ฝ่าตีนกูนะ ถ้าเองไม่สยบนะมึงจะต้องโดนนะยิ่งมีสวสายสีน้ำเงินมากเกินไปเนี่ย ใช่ไหมแม้ว่าจะเดี๋ยวนี้พยายามจะสลายสีเสื้อน้ำเงินนะก็ไม่ได้
อืม กระสุนด้าน
อ่า กระสุนได้ไม่ได้ไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้หน้าแหกเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นโดยเอาอ้วนเอง
อืม
เริ่มต้นกันแบบใหญ่โตโออาจจำได้ไหมฮะย้อนหลังกลับไปคุณทวีสอดส่องเนี่ยพูดทุกวันเลย พูดทุกวันเลยแต่ถ้าไปดูเอาอีกบริบทหนึ่งของคุณ
อืม
คุณสมชายแสวงการคุณสวดิเรกฤทธิ์อย่างเงี้ย สองท่านเนี่ยเขาจะเป็นหัวหอกเลยบอกว่าเฮ้ยการเลือกสวมันหัวกันนะ
อืม
โดยมีหลักฐานดังต่อไปนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีแชทหลุดลายหลุดดังต่อไปนี้หนึ่งฮะ
อืม
คือไม่มี hidden agenda ทางการเมืองใดๆเลยแต่แต่อยากจะบอกให้รู้ว่าการเลือกสวมามันไม่บริสุทธิ์ไม่ยุติธรรม
อืม อืม
เราอย่ามองเพียงแค่ด้านว่าอู้เรามีสวใส่สีน้ำเงินเยอะเสื้อบางทีมันไม่ได้บอกสันดานคน อืมสีเสื้อไม่ได้บอกว่าเขาคิดอะไรเขาเป็นอย่างไรเราบอกโอ๊ยอาจจะมีแพ็คใหญ่เว้ยอันนี้เว้ยอันนี้เขาจะช่วยเราโน่นนั่นนี่โน่นช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราไม่ต้องจัดตั้งก็ได้ถ้าหากเราเริ่มต้นจากการเลือกตั้งสวแล้วมันพบความไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม กระดุมเม็ดแรกผิดกระดุมเม็ดต่อไปมันก็ผิด
อืม
ฉันไม่ใช่ว่าโอ้โหเขาใส่เสื้อสวสีน้ำเงินแล้วแบบเราจะต้องแบบโอ
ทุกอย่างถูกหมด้
ยถูกไปหมดนบนอบบูชาสวทุกคนดีหมดเลยเพราะใส่เสื้อสีน้ำเงิน ไม่ใช่ ลูกแกะบางทีมันสวมเสื้อหนังราชสีห์
อืม
บางทีควายบ้าควายป่ามันใส่หนังลูกแกะ ก็ได้ เขาอาจจะเป็นใจสีน้ำเงินจริงๆก็ได้หรือไม่น้ำเงินจริงๆก็ได้แต่เราก็พบเห็นเองว่า
อืม
แต่เราไปดูที่ความเป็นจริงการบริการเลือกตั้งที่มันไม่บริสุทธิ์มันไม่โปร่งใสมันมีขบวนการซึ่งเราพบเห็นได้ว่าหัวกัน คือถ้าเจ้านายอาอ้วนฉลาดซะหน่อยเมียเจ้านายอาอ้วนฉลาดซะหน่อยอาอ้วนฉลาดซะหน่อยทวีฉลาดซะหน่อยคุณจะพบได้ว่าถ้าคุณจะล้มสวที่ใส่เสื้อสีน้ำเงิน คุณใช้กฎหมาย
อืม
แล้ววันนี้คณะกรรมการเนี่ยซึ่งใจสั่นใจสั่นนะก็เลยต้องโบยไปโยนไปกูโยนเผือกร้อนไปไปใช้กฎหมายจัดการการเลือกตั้งหรือการได้มาซึ่งสวคุณจะกฎหมายฉบับที่ไหนไปใช้แต่ให้ถูกต้องตามกฎหมายตรงไปตรงมาไม่ใช่ลัด
อืม อ่า คืออย่า
ทางลัด
เอาชนะกันจนทำลายหลักการของบ้านเมือง
ไม่ได
นี่มีเมื่อวานท่านอาจารย์จรัญ
้
ภักดีธนากุลพูดได้ดีแล้วอันนี้เป็นหลักเลยนะ
ว่า
อาจารย์จรัญบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเรื่องเสาหลักทางกฎหมายของบ้านเมืองนะ
ค่ะ อืม
คือคดีเนี้ย อาจารย์พูดเหมือนอาจารย์แก้วสรรแหละ มันเป็นอำนาจของกกต
อืม ค่ะ
นะ เป็นอำนาจของกกตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ้างยี่เรื่องฟอกเงินเรื่องต่างๆนะมันเป็นองค์ประกอบของภาพใหญ่ของคดีฮั้วเลือกตั้งซึ่งคือ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับกฎหมายเลือกตั้ง
ค่ะ
กฎหมายเลือกตั้งสวกฎหมายกกตเพราะฉะนั้นเนี่ย กกตเป็นอำนาจที่จะต้องทำถ้าเราปล่อยให้ ดี เอส ไอ ซึ่งไม่มีอำนาจแล้ว ดี เอส ไอ อยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายบริหารมาแทรกแซงแบบนี้ได้เนี่ยอีกหน่อยเลือกสสเขาก็ทำได้
อืม
อีกหน่อยทำประชามตินะนักการเมืองที่ไม่พอใจและมีอำนาจอยู่ก็จะเอา ดี เอส ไอ มาทำงานแบบนี้ได้
ค่ะแล้ว
บ้านเมืองมันจะไม่มีหลักการอะไรเลย
แล้วพี่ก้องไปดูนะไปดูสื่อมวลชนซึ่งเป็นหนึ่งในสามเส้า หนึ่งสามเสาหลักของการเมืองของเมืองไทยก็ได้นะสื่อมวลชน
อืม
ถ้าพี่ก้องวันนี้เป็นบกข่าวพี่ก้องจะพาดข่าวนี้ว่า
อืม รัฐบาลหน้าแหกในงานแบบนี้แหละ
ไม่ไม่ต้องพาดพาดหัวข่าวปกติเลยเนี่ยสมมติเราเราจะพิมพ์ออกหนังสือพิมพ์เนี่ยแล้วขึ้นขึ้นเว็บเนี่ยพาดว่า
อ่า อ่า คดีอ่าไม่รับ คดีฮั้วเลือกตั้ง
ถูก
ไม่รับคดีฮั้วเลือกตั้งเป็นคดีพิเศษ
หนังหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด่วนบอร์ดคดีพิเศษรับ
อ่า
รับคดีเลือกสวข้อหาฟอกเงินแล้วตัวเล็กไม่รับอ้างยี่
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยเราท่านต่างเป็นสื่อมวลชนด้วยกันอ่ะควรพึงสำนึกอย่าต้องให้พี่ปองสอนเลยนะคิดกันเอาเองได้สมองมีอืมมันคือไม่รับเพราะว่ามันคือมันคือว่าด้วยเรื่องอ้างยี่ซ่องโจร
อืม อืม
ต้องไม่รับ แต่ให้ใช้กฎหมายฟอกเงิน
อืม ซึ่งไอ้กฎหมายฟอกเงินเนี่ยไอ้ไอ้รับคดีฟอกเงินมันไม่ต้องเข้าที่ประชุมอมติบอร์ดอยู่แล้ว
อืม ไม่ต้อง
คือภาพใหญ่มันคือไม่รับส่วนไอ้ติ่งเนี่ยคือรับอ่ามีติ่งห้อยท้ายรับ
เออ เพราะฉะนั้น สื่อมวลชนน่ะบางทีจะพาดหัวอะไรอ่ะอายอายหัวแม่มือตัวเองด้วยนะเวลาเคาะอะไรอ่ะ
เอ่อนิดเดียวนิดเดียวเมื่อวานพูดเรื่องสื่อไปเยอะพูดเรื่องไทย พี บี เอส ไปเยอะเมื่อวานพอดีเพิ่งไปเห็นนะ งานวันนักข่าวสมาคมนักข่าวเขาเชิญใครไปปาฐกถารู้ไหม
ใครคะ
คุณภูมิธรรมเวชยชัย
จ้า
<laughs> เราก็งงไปโอ้
<laughs> เขาใช่คุณบุญธรรมมาทำถูกแล้วกองกองเชิญท่านชวนอ่ะกองอะทำผิด
เออ เออ
กองจ่ายล้านกองกองกองขายล้านกองจ่ายล้านเนี่ย
<laughs> อ่า
เออกองไม่เหลืออะไรเลย
เออ
ดีไม่ต้องแก้ผ้ากลับบ้านอืม
มานั่งขายปลาหมึกอีก
<laughs> กลับมานั่งขายต่ออีก